1 ใน 114 ล้าน เผยโฉมเศรษฐีใหม่เมืองแพร่ ถูกรางวัลที่1สลากดิจิทัลแอปเป๋าตัง เผยโฉมเศรษฐีใหม่เมืองแพร่ ถูกรางวัลที่1สลากดิจิทัล 12 ล้านบาท 1 คน ดวงดีถูกรางวัลที่1สลากดิจิทัลงวดนี้จำนวน 114 ล้าน จากผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 66 โดยรางวัลที่1ได้แก่หมายเลข 264872 โดยมีรายงานว่ารางวัลที่1สลากดิจิทัล งวดนี้มีคนถูกรางวัลที่1 รวมทั้งหมด 19 ใบ เป็นจำนวนเงิน 114 ล้านบาท ซึ่งคนดวงมหาเฮงถูกรางวัลที่1คนเดียว 5 ใบ 30 ล้านบาทด้านเพจสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สลากดิจิทัล เปิดเผยว่าผ่านแอปเป๋าตังงวดนี้ รางวัลที่1 เลขที่ 264872 จำนวนใบที่ถูกทั้งหมด 19 ใบ รวมเป็นเงินรางวัล 114 ล้านบาท ถูก 1 ใบจำนวน 8 คน ถูก 2 ใบจำนวน 3 คน และถูก 5 ใบจำนวน 1 คนล่าสุดมีการเผยโฉมคนดวงเฮงถูกรางวัลที่1สลากดิจิทัล 12 ล้านบาท เป็นเศรษฐีใหม่ที่จังหวัดแพร่ แสดงความยินดีกับคุณสมพงษ์กาดคำสุข ชาวอำเภอสูงเม่น ถูกรางวัลที่1 งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 66 เป็นจำนวน 2 ใบ โดยคุณสมพงษ์เจ้าของร้านสมพงษ์อะไหล่ยนต์ กล่าวเปิดใจว่าเลขที่ซื้อเป็นเลขทะเบียนรถของตนเอง ซื้อตามเลขทะเบียนรถมาแล้ว 4 งวด เงินถูกหวยรางวัลที่1จำนวน 12 ล้านบาท จะนำไปต่อยอดลงทุนกิจการต่างๆให้ลูกๆต่อไป